สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนะคะ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่า จะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวสิงห์เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ สามถ้วย ห้าไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ดีไฮปรินเทสค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาววันจันทร์นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์บางคนนะคะ เพิ่งจะทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งนะ ไม่ได้เปิดเผยอะไรหรอกค่ะนะคะ เหมือนกับเป็นการทำความรู้จักกันอยู่สองคนน่ะ เออ อาจจะไปเจอกันจากงานเลี้ยงสังสรรค์นะคะ งานที่ มีการสัมมนางานที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขัน อะไรประมาณเนี้ย เออ นะคะ ก็ อืม แม่รู้สึกว่ามัน มันเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ที่ เอ่อ เขาเรียกว่าจุดเริ่มต้นของการทำความรู้จักกัน อืม บางคนรู้จักกันจากเพื่อน แนะนำให้รู้จักอีกทีนึงประมาณนี้ก็ได้ บางคนก็ตอนแรกก็ไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่ หลังๆมาก็ เอ่อ เริ่มที่จะมีเห็น เห็นถึงจุดสนใจซึ่งกันและกันแบบนี้ก็ได้นะคะ เอ่อ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ชาวสิงห์บางคนมีคู่แข่งในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็น เขาเรียกว่าอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนในความสัมพันธ์ อาจจะไม่ได้คุย คุยแค่แค่คนเดียวอะไรประมาณเนี้ยเออมีคนคุยเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่ในกระบวนการหรือว่าขั้นตอนของ อ่าการเลือกอะประมาณนี้ก็ได้ยังไม่ได้เลือกหรอกนะคะแต่มันเหมือนกับว่าอ่ะมีช้อยเข้ามาแบบนี้ก็ได้อีกกรณีหนึ่งนะคะมองข้ามไม่ได้เลยเนาะเพราะว่ามีไพ่สามถ้วยกับไพ่ High Priestess ขึ้นมานะคะบางคนอยู่ใน สถานะสภาวะความสัมพันธ์ที่เป็นเติร์ดนะคะเป็นรักสามเศร้าเป็นตัวเลือกทางเลือกเป็นคนในความลับ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์ผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะเพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Chariot ค่ะ เด็กถือดาบนะคะ ไพ่เจ็ด ดาบค่ะ และเป็นไพ่ แปด ไพ่แปดอ่าไพ่ไพ่แปดถ้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะ สถานการณ์หรือบรรยากาศความสัมพันธ์ที่ขึ้นมาในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ใครที่อยู่ในสถานการณ์ของตัวเลือกทางเลือกใครที่อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะมีโอกาสมากๆเลยที่คุณจะเลือกที่จะเดินออกมาเหมือนกับตัวคุณ เอาชนะใจตัวเองอะอืมคือมันเหมือนกับว่าเราต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์ แล้วที่ตรงนี้มันไม่เติมเต็มอ่ะเออคุณก็โอเคงั้นฉันเติมตัวเองให้เต็มก็ได้ ไม่ง้อแล้วไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใครที่มีคู่แข่งอ่านะตัวคุณมีคู่แข่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีโอกาสค่ะที่ตัวคุณจะชนะคู่แข่งนะไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลแหละนะทีนี้นะคะมีการวางแผนนะเพื่อที่จะเอาชนะใจ อ่าคนคนนั้นแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม เนาะ ประมาณนี้นะคะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์กับคนที่คุณคิดถึงไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนขอให้คุณมีคนที่คิดถึงเดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกระหว่างตัวคุณกับตัวเขาที่มีต่อกันนะคะขอดูของชาวสิงห์ก่อนขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ค่ะชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันนะคะไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ควีนถือเหรียญค่ะ อ่า ไพ่ Magician นะคะ Strength ค่ะ และเป็นไพ่ The Sun ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาววันพุธนะ ชาววันจันทร์ ชาววันอาทิตย์นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ด้วยกันเอง ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ ต่างอายุด้วยนะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้หายาก อืม หาตัวจับได้ยากนะคะ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ อืม ใครๆก็อยากได้ รวมถึงตัวคุณด้วยนะ เออ นะคะ คุณรู้สึกว่ายังไงก็แล้วแต่คนคนนี้เป็นที่ต้องการ คุณต้องการนะคะ แล้วก็อยากจะเอาชนะใจ อืม ประมาณเนี้ยนะคะ คุณรู้สึกว่าถ้าหากว่ามีคนคนนี้ชีวิตคุณจะง่ายมาก คนคนนี้น่าจะเข้ามาเติมเต็ม เข้ามาสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณและจิตใจของคุณได้ด้วยนะคะ อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คิดถึงนะคะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ไพ่ใบแรกค่ะ คิงถือเหรียญ ว้าว ตัว ตัวคุณมีควีนเหรียญ ตัวเขามีคิงเหรียญนะคะ ไพ่ Temperance ค่ะ อืม ตัวคุณและตัวเขาอาจจะมีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะ อืม ไพ่สี่ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่เดทค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ มีไพ่ของชาวราศีธนูและชาวราศีพิจิกเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ เขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เอาจริงๆแล้วอะค่ะ ตัวเขาต้องการเวลานะ ต้องการเวลาในการศึกษาในการปรับความปรับตัวเข้าหากัน ปรับจูนเข้าหากัน อืม เขาก็รู้สึกถึงความต่างระหว่างตัวคุณกับตัวเขาเช่นเดียวกันที่คุณรู้สึกถึงความต่าง แต่มันเป็นความต่างที่เขาคิดว่ามันน่าจะมี มัน มันจะน่า น่าจะปรับเข้าหากันได้อะ เออ อ่า แม้แต่ตอนนี้มันอาจจะยังมีบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างกันหรือยังไม่เข้ากันนะคะ เข้ากันไม่ได้บางอย่าง ไม่ได้ดัง ไม่ได้ ไม่ได้ได้ ไม่ได้ถูกใจหรือว่าไม่ได้ได้ดั่งใจเขาไปซะทุกอย่างแต่นะคะ แต่เขาก็คิดว่าความต่างเนี้ยมันอาจจะเป็นความต่างที่ ที่เติมเต็มให้แก่กันหรือเปล่า อ่า ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์กับคนที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ The Fool สองเหรียญค่ะ ไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่สี่เหรียญ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ยังจะมีการสื่อสาร อยู่นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะค่อนข้างที่จะไปแบบไม่กดดันไม่คาดหวัง อืม นะ ไปแบบเงียบๆนิ่งๆนะคะ แล้วก็ถามว่า เอ่อ มีคน <laughs> อยากรู้อยากเห็นเหมือนกันนะในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าหากว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมีคู่แข่งหรือว่าความสัมพันธ์ที่เป็นเติร์ดอะ อืม มันมีแบบกองเชียร์หรือว่ากองไม่เชียร์ <laughs> อะไรประมาณเนี้ย มีคนอยากรู้อยากเห็นในความสัมพันธ์อยู่มากพอสมควรเลยทีเดียว ทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องนิ่งๆก่อนกระโตกกระตากไม่ได้ อะไรประมาณนี้ อยู่กันแบบเงียบๆนะคะ เออ แต่ว่าไม่ได้ขาดจากกันนะ เออ นะคะ ประมาณนั้น นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า เอ่อ เอาคำ อ่า ไม่ใช่สิ ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ขอคำแนะนำ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่ World ค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ อัศวินถือดาบค่ะ การสื่อสารสำคัญนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ และเป็นไพ่ Hermit อ่ะ มีสตินะคะ ไพ่บอกว่าการสื่อสารสำคัญ การเรียนรู้สำคัญนะคะ การเรียนรู้ซึ่งกันและกันอาศัยซึ่งการสื่อสารนอกเหนือจากการสังเกตกันและกันแล้วนะคะ ดังนั้นไพ่บอกว่าไม่จำเป็นต้องรีบร้อนในความสัมพันธ์ แต่ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ที่เป็น third อะค่ะ ไพ่บอกว่า อืม มันอาจจะไม่คุ้มก็ได้นะ เออ ที่จะไปต่อ เพราะว่าไพ่ The World เป็นไพ่ใบสุดท้ายของ Major Arcana มันก็อาจจะเป็น เขาเรียกว่าความเป็น เป็น เป็นไพ่ของการจบแบบสมบูรณ์แบบก็ได้ รวมถึงไพ่ อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา บ่งบอกว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องอาจจะต้องจบแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ประมาณนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ